สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรโซนคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เราได้ทำ หินจุยเจียห้านิ้วหินคอร์สนะครับ เป็นปางสมาธิสุโขทัยสมาธินะครับ หินนี้ทำยากหน่อยนะ เพราะว่าถ้าว่าแข็งก็ไม่เท่าไหร่มันเหนียวฮะ มันเหนียวแล้วมันกินเข็มมาก ลำบากตรงเนี้ยครับ ตอนขึ้นรูปผมไม่ได้ ทำคลิปไว้นะครับ อัดคลิปไว้ เผื่อนึกได้ก็ ขึ้นรูปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนะครับ พรุ่งนี้คงเสร็จนะครับ นะครับ ห้านิ้วนะหินจุยเจีย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่อง YouTube นิกร ด้วยนะครับ ช่างนิกรนะครับ นิกรคนสร้างศิลปะนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจหรือว่า จะติดต่องานก็ได้นะครับ ตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ ผม ได้อัปโหลดมานะฮะ ผมก็ได้บอกเบอร์โทร บอก เฟซบุ๊ก บอกช่อง ไว้เรียบร้อยนะฮะ ถ้าจะติดต่องานนะครับ อย่างหินพวกนี้เป็นหินของลูกค้ามาเองนะฮะ ผมก็รับแค่ค่าแรงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นค่าแรงนะ หินของลูกค้าซะส่วนใหญ่เลยครับ หินผมเองก็จะมีน้อยนะฮะ ก็ จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สวัสดีครับ พบกันวันอังคารที่สี่ พฤษภาคม ปีหกสี่นะฮะ เริ่มงานวันใหม่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ งานก็คงเสร็จวันนี้ครับ เดี๋ยวเราติดตามกันครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะ สุโขทัยสมาธินะครับ นี่ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับหรือว่าใครจะติดต่องานก็ได้นะครับ จะฝากเบอร์โทรไว้นะฮะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สามครับ โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ องค์นี้ขนาดหน้าตัก ห้านิ้วนะครับ